บนะจ๊ะ ใช้ใจนะฮะ ขออนุญาตดื่มน้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะ เรียกว่า ใครที่ติดตามผลงานลิศนะครับตามอีเวนต์ลิศนะครับดูงานลิศเนี่ยก็จะเห็นว่า ช่วงนี้เราเจอกันแทบทุกวันเลยนะฮะอย่างอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เจอกันประมาณ3 วัน 4 วันติดเนาะนะครับ3 วัน 4 วันติดนะครับไม่ได้พักเลยแล้วเมื่อวานนี้พอเสร็จจากศรีราชาปุ๊บนะครับนี่ก็ วันรุ่งขึ้นนี่ก็ไปอุบลต่อเลยนะครับ ไปงานรับปริญญาพี่ชายของลิศนี่ นะฮะจริงๆงานมันจัด 20 แต่ 20 วันนี้เราไม่ว่างไงนะฮะก็เลยไป 19 ไปถ่ายรูปกันก่อนนะครับปรากฏว่าผิดคาดนะครับคิดว่า อากาศที่อุบลจะเหมือนอากาศที่กรุงเทพนะครับ ไม่ใช่เลยนะฮะเสื้อกันหนาวเนี่ยไม่ได้เอาไปเลยนะครับคิดว่าจะก็คงไม่หนาวหรอกคงจะร้อนๆอะไรเงี้ยปรากฏว่าไปถึงนู่นแบบโอ้โหหนาวมากนะครับหนาวมากแล้วแบบว่าถึงกับขั้นสั่นอ่ะ วันนี้กลับมาก็เลยมาพร้อมกับหวัดนะครับเอาให้ทุกคนนะครับเอาไหม ไม่เอาเหรอเอาดีแล้วดีแล้วดีแล้วนะจ๊ะเอาหวัดก็จะเอา นะฮะ คนเรานะครับค่อนข้างแปลกนิดนึงนะฮะก็นะฮะก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยยิ่งใครไปต่างจังหวัดนะครับอากาศต่างจังหวัดไม่เหมือนกรุงเทพแล้วจะค่อนข้างหนาวกว่านะครับกรุงเทพเราอาจจะแบบเย็นไหมที่กรุงเทพเย็นไหมไม่เย็นเลยไม่เย็นเลยเนาะ ร้อนใช่ไหม นะครับอยู่บ้านก็เนี่ยฮะอยู่บ้านก็ ใส่เสื้อผ้าให้น้อยชิ้น เป็นการเอ้าร้อนๆไงใส่เสื้อผ้าให้น้อยชิ้นนะครับเปิดจะได้ไม่ต้องเปิดแอร์ให้เปลืองพลังงานอะไรอย่างนี้นะครับอยู่บ้านนี้ก็ใส่แค่2 ชิ้นนะครับ ไม่ใช่เสื้อของเกงนะครับแว่นตากับถุงเท้าแค่นี้พอนะครับ ดูดีเบาๆนะครับ ว่างๆใส่มาออกงานบ้างนะครับคนจะว่าคุณด่าสิฮะนะฮะมันไม่ได้เป็นภาพที่น่าดูเลยนะครับภาพเหล่านั้นนะครับเป็นภาพที่ทุกคนดูแล้วจะฝังใจนะครับแล้วก็อาจจะไม่มาหาได้เลยก็ได้นะฮะ นะฮะอ่ะนะครับ อะไร มาเหรอ เดี๋ยววันหลังให้ใส่กางเกงมาดีกว่า อ่ะไปฟังเพลงเร็วกันบ้างดีกว่านะครับเพลงนี้นะครับน่ารักเกินครับ เราคึกคักกันหน่อยแล้ว เยี่ยมมาก ไม่มีมองนิดนิดแต่เธอเข้ามาชิดชิดหัวใจที่เธอรู้ไม่แค่จะเดียวเห็นปุ๊บก็โดนสายตาฉันปั๊บกับใจไม่ตกหลุมรักต้องตัวลำบากเลย ก็เธอเข้ามาที่ฉันทำบ้างไหม ในแค่ที่แก เดียวเดียวที่เธอ เอาแค่จริงพอที่เดี๋ยวเธอได้เกินนะสิถูกเป็นไม่รู้ไม่ชิดเดียวฉัน ขอบคุณครับ